สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ช่อง wichienramyangyont อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ Ford Wildtrak นะครับ XLT นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับซึ่งลูกค้านะครับผม มาขอจัดชุดช่วงล่างนะครับผมเป็นระบบ monotube นะครับของค่าย PROFENDER นะครับซึ่งตัวนี้ลูกค้าจะขอบอกว่าต้องการที่จะยกใน step 2 นิ้วนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับในการยกของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะฮะ กับชุดช่วงล่างของ PROFENDER ระบบ mono นะครับผมตัวนี้เป็นตัว mono 2.0 บวก sub tank นะครับ sub tank สายนะครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบ monotube นะครับ 2.0 sub tank สายนะครับผมนี่ ตัวนี้สามารถที่จะสไลด์กระบอกได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว sub tank สาย นะครับผม สามารถที่จะปรับได้ถึง 8 ระดับนะครับ นี่ ปรับ feeling ได้นะครับผมกับ มีลูกหมากกันโคลงครับตัวนี้ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับในการที่จะ ยก2นิ้วของรถลำนี้นะครับผมที่ต้องเปลี่ยนนี่ก็คือ เป็น ลูกหมากกันโคลงของ PROFENDER นะ ตัวสีแดงๆนี่จะเป็นแบบมิเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กค่อนข้าง แข็งแรงนะครับตัว บูทตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ มา การเปลี่ยน ยกสเต็ป2นิ้วนะครับ แนะนำให้ลูกค้านะครับเปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นปีกนกของนายโยงนะครับ นายโยงนะครับสวยงามครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะหน้าหลังก็จะเป็นตัว sub tank ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีก้อนยกด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลำนี้นะครับผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับจะหล่อเหลาขนาดไหนและ feeling ที่ได้จะดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอชมผลงาน เราได้เลยนะครับกับทางบริษัท wichienramyangyont นะครับทีมงานมืออาชีพครับเดี๋ยวติดตั้งแป๊บนึงเดี๋ยวมารอชมกันได้เลยครับผมนี่การติดตั้งนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็จะมีตัว ที่สามารถจะยึดน็อตกันเลยไม่โดยที่ไม่ต้องเจาะนะครับผม นี่คือการ setting เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนตัวด้านหลังนะครับเราจะปรับแจ็คอยู่ที่ประมาณเบอร์ 2ได้นะครับผม นี่จะเป็นตัวด้านหน้านะครับโอ้โหสวยงามจริงๆฮะ กับการติดตั้งอาจจะถอดยากนิดหนึ่งนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับเป็นตัว sub tank ของเรานะครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับ Ford Wildtrak ตัวนี้นะครับมาทำการเปลี่ยนโช้ค PROFENDER เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งใช้ตัวเป็นระบบ mono 2.0 นะครับ sub tank สายหน้าหลังนะครับผม สามารถปรับได้ถึง8ระดับนะครับนี่ สุดด้านหน้านะครับผม นี่ก็จะมีเปลี่ยนปีกนกของนายโยงครับที่แจ้งไปข้างต้นนะครับผมแล้วก็มี เปลี่ยนกันโคลงนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับ